ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านหมอลำ และดิฉันจงอางครางซอดแจ้ง หมอลำนามวิหก เมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ พี่น้อง อยู่กลางวังบัวค่ะ กลางบึงบัว น้ำเลิกคัก แต่ว่าข้อยสิกลับจั่งใดบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย พายเรือมาค่ะ มาผู้เดียวค่ะ นี่ สาวจงอางพายเรือมาค่ะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ สิกลับจั่งใดเอา เฮ้อ มึงดู พุ้นน่ะ อยู่กลางบึงบัวค่ะ ข้อยสิเมือจั่งใดพี่น้องบัดนี้ เรือข้อยคือหมุนจุลุนจุลุนจั่งซี้เอา เมือบ่ได้เด้นี่ เบิ่งเสเบิ่งว่าน้ำเลิกส่ำใด เดี๋ยวสิลกบัวให้เบิ่งค่ะ เบิ่งว่ามันสิเลิกส่ำใด เดี๋ยวสิลกสายบัวให้เบิ่ง วัดระดับน้ำ วัดระดับน้ำสายบัว นี่ เบิ่งเด้อ นี่ หนึ่ง เพีย ยาวคัก เพีย ยาวคัก สายบัว พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ เฮ็ดจั่งใดนี่ ข้อยสิไปจั่งใดเนี่ย เอา หนึ่งศอก สองศอก สามศอก สี่ศอก ห้าศอก หกศอก เจ็ดศอก แหม มึงบาดนี้ ได้ศอกค่ะ บ่ได้วาค่ะ เพราะว่ามันเลิก วาบ่ได้ มือเทิงถ่ายคลิปเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ คันแม่นตกลงนี่ นี่มันตายค่ะ ว่ายน้ำก็บ่เป็นค่ะ สลอพายเรือมาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ สิเมือได้จั่งใด เฮ้อ มีทั้งบัวขาวบัวแดงเด้ค่ะ เมื่อคืนนี่ผัดสายบัว เออ เมื่อคืนผัดสายบัวไว้ไสบุ ลืมข้าว ผัดแล้วบ่ได้กิน แนวกินหลายๆ เมื่อคืนนี่ผัดสายบัว ตำสายบัวค่ะ แม่ข่อยเมือบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอา เอาสองข้างบ่ได้ ข้างหนึ่งถ่ายคลิป <laughs> มาแล้วเมือบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮ้อ มันบ่ไปแหม หมุนจุลุนจุลุนอยู่เนี่ย ตายซื่อๆ <laughs> มาซอยข่อยเด้อ คุณผู้ชมค่ะ มาซอยดิฉันเด้อค่ะ มาซอยสาวจงอางเด้อ บัดนี้มาแล้วไปบ่ได้ เมือบ่ได้ สิกลับเข้าฝั่งจั่งใดล่ะบัดนี้ เฮ้อ เบิ่งไม้พาย ไม้พายสั่นกุดุดอยู่ว่ามันไม้ทรายเข้าโลด โอ้ ไม้พายก็ว่ามันไม้ทรายเข้า สิไปจั่งใดล่ะ ดอกบัวแหม มื้อคืนวันพระ วานนี้วันพระค่ะ สาวจงอางมาเก็บบัวไปไหว้พระแล้วค่ะ วันนี้ก็สิเข้าฝั่ง แต่ว่าไปบ่ได้ค่ะ ติดไม้พาย เมียหัวหน้ามาพายเรือค่ะ ลูกๆ บ่ทันตื่น เมียหัวหน้าก็เลยว่ามารีแลกซ์ร่างกาย รีแลกซ์จิตใจอยู่ โอ้ย มาป่องใดวังหนึ่งหันนี่ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวสาวจงอางสิไปแล้วค่ะ พายเรือซะก่อนนะคะ เรือแฮงน้อยพวกเนี้ย ตะเปาะอยู่นี่ นั่งผู้เดียว ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ฮักพี่น้องเด้อค่ะ